ห้าอาการอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านสลักเพชรจมท่านไหนที่กำลังมีอาการปวดสะโพกปวดชาปวดร้าวลงขาปวดลึกๆที่แก้มก้นนะจุดกดเจ็บไม่เจอนะคะกดไปนวดก็แล้วอะไรก็แล้วนะก็ยังไม่หายปวดบางคนค่ะนั่งนานๆนะคะปวดแสบปวดร้อนที่ก้นนะคะปวดตรงก้นย้อยค่ะแล้วนั่งนานๆจะปวดมากนะคะแต่พอเดินหรือว่ายืนไปสักพักค่ะอาการต่างๆเหล่านี้ก็จะทุเลาเบาลงอาการแบบนี้นะคะอาจจะบ่งบอกว่าเรากำลังเป็นโรคกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะหรือว่าสลักเพชรจมค่ะบางรายนะคะเวลาปล่อยไว้นานๆก็จะมีขาชาร่วมด้วยนะคะและหนักมากขึ้นค่ะก็จะเป็นในส่วนของขาลีบเล็กลงนะคะลองสังเกตดูนะคะว่าใครกำลังเป็นห้าอาการแบบที่จอยพูดไปหรือเปล่านะคะปล่อยไว้นานๆจนขาลีบเล็กลงสูญเสียการเดินแนะนำค่ะกับตัวนี้เลย ดิออฟฟิตเอ็กซ์ นะคะหลายคนลองทานแล้วดีมากๆนะคะจอยก็อยากมาบอกต่อค่ะเป็นอยู่ก็อย่าปล่อยไว้นะคะใช้ตัวเลือกตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นทานแล้วปลอดภัยค่ะวันนี้เราจัดรายการโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างหรือว่าโทรไปด้านล่างนะคะรีบเลยนะคะก่อนโปรโมชั่นจะหมด